สวัสดีครับผม DewSakda นะครับวันนี้ผมมีลูกค้ามารับเบาะหน้าร้านหนึ่งใบนะครับผมเป็นร้อยสิบตัวนี้ นะครับเป็นทรงกลางนะครับเป็นหนังแดงเลือดหมูแล้วก็ตัดเป็นขอบสีดำนะครับเดี๋ยวผมจะไปใส่ให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าที่พอใส่รถลูกค้าแล้วนะครับจะออกมาประมาณไหนนะผมได้ทำการขอลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนดูนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมโอเคไปดูกันเลย ฉันใช้เวลา ก็อันนี้อันนี้เป็นเป็นตัวใหม่ตัวใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับตอนนี้ ตัวใหม่ล่าสุด ถ่าย นะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ต้องทำการถอดสลักตรงนี้ออกด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้ลูกค้ามาซื้อเป็นเบาะทรงกลางใช่ไหมสีแดงใช่ไหมเพื่อน แดงเลือดหมูนะครับลูกค้าเป็นแดงเลือดหมูขอบดำ เราต้องค่อยๆแกะสลัก ตรงนี้ออกนะครับผม ทุกอย่าง เนี่ยมันจะมีแหวนเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ต้องระวังแหวนตกลงไปนะเพื่อนๆนี่ เราก็ดึงสลักออกเลยนี่นะครับ ฝั่งไหน นี่นะครับผมลูกค้าเป็นแดงแดงแดงเข้ม ตัดด้วย ขอบดำนี่นะครับเราก็ใส่ไปเลยใส่จากด้านไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆถ้าว่ามันย่นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเรียบร้อย นี่เราก็ต้องใส่กรอบพลาสติกไอ้เบาะตัวนี้นะสามารถใส่ได้ถึงปีสองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ร้อยสิบ ตั้งแต่ปีสิบ สิบเอ็ดขึ้นไปมันจะเป็นหัวน็อตมันสามารถใส่ได้แต่ว่าเราจะมีโครงตรงรุ่นให้ให้เลย จะใส่ตรงยากนิดนึงนะครับ แป๊บนึง โอเคโอเค โอเค นี่ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายดูดูเต็มๆว่าตรงจะประมาณไหน โอเค ไป นี่ก็ประมาณนี้นะพอใส่รถแล้ว ก็นี่ประมาณนี้ถ้าใส่รถแล้วนะครับเป็นระเบียบทรงกลางนะเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผมใส่รถไปไปที่เรียบร้อยก็ตรงอย่างที่ผม ให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมทักเพจมานี่นะผมทิ้งเพจเอาไว้แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมีทีมงานผมคอยตอบให้นะครับผมว่าอยากได้เป็นสีอะไรสีอื่นๆก็มีนะครับนี่อย่างสีพวกนี้ก็มีสีเทาล้วนก็มีสีพวกแฟชั่นอื่นๆก็มีนะครับผมใครชอบแบบไหนก็ ลอง ทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ต้องต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ